มาพบกับ EP 1นะฮะ แล้ว วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดใน คืนแรกนะฮะ แต่ทีนี้ ขออภัย เราจะไปขุดไม้กันเลย นะ นี่ตัวผมเป็นอย่างนี้ จบ คนละเรื่องเลย ผมก็จะไปสร้างบ้านเนาะ ถ้าเกิดไม่เสียงดัง กับเสียงไม่ดังก็ขออภัยด้วยนะ ทำไมมันยากจัง ผมก็ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ ไม่รู้นะ ผมก็จะไปทำตัวค้าก่อน นะฮะ นี่ผมก็จะไปตัดไม้ให้เยอะๆนะ ถ้ามีเสียงดังหรือไม่เสียงดังก็ขอรบกวนด้วยนะ
เปิดแอร์ เปิดแอร์
นะฮะ ถ้าเสียงเกมดังหรือ ไม่ดังก็ขอรบกวนหน่อยด้วยนะ เขียนพอดี อันนี้นะไอ้น้อง โอ้ย ทำเนื้อไปแล้วกันนะพี่ ไม่แมวเราไม่ลองนะ มีแอปเปิลด้วย นั่นก็จะขอตัดต้นไม้ให้เยอะๆเลยนะ ถ้าไม่เห็นให้คนดูนะฮะ ก็ขออภัยไอ้คนเล่นนะ
คุยกัน
ก็ขออภัยด้วยนะ
คุยคนเดียวเหรอ แล้วหน้าบ้านจะเปิดไฟเห็นไหม
อะไรกันนะตัดคลิปไว้นะ
พ่อไปไหน
นะ ต่อมีธุระ นะ ขอสร้างบ้านแล้วกันนะ หาสร้างบ้านแถวนี้เลยนะ ถ้าบ้านไม่ใหญ่โตก็ขออภัย โอ้ ใหญ่โตทำไมล่ะครับ เหมือน เราอยู่บ้านธรรมดานี่แหละครับ นะ ก็วันนี้ก็คำจะหมอกนิด หน่อยนะ ในคืนแรกแล้วกันนะวันนี้ EP ที่1วะ ก็ แต่จากรายการวันนี้ อ๋อชื่อรายการมีชื่อว่า ราชภูมิจิตเดอะไมครับนะ ก็ บางวันก็ไม่ได้รีวิวไมครับมากหน่อยนะ เล่นเกมอย่างอื่นบ้าง นะ คนในครอบครัวผมก็บอกว่า คุยคนเดียวเหรอนะ ฮะ ไอ้ที่ผมตะเกียก็ถามเหมือนกันนะ ว่าคุยคนเดียวเหรอนะ ผมก็เลยบอกว่าตัดคลิป เอ้ยก็เลยถ่ายรายการนะ ถ้าเมนูก็สามก็ เขาก็อยู่ทางช่องผมเหมือนกันนะ นะ ที่บ้านเราก็ไม่ใหญ่โตมาก เดี๋ยว นะ มาขุดไม้ใกล้ๆบ้านนี่นะครับ ไม่ต้องไปไกลมาก นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะ ทุกท่านนะที่ติดตามผมนะฮะ ก็ที่จริงก็ไม่มีใครติดตามหรอกนะ แต่ขอบคุณนะคนที่ดู หรือว่าไม่ติดตามอะไรก็ได้นะ
อีกไม่นาทีต่อมา ก็มีคนเดินตามออกมา เขาก้าวอยู่แถวไม่ชนะเปิดลูกเสา ก้าวเข้าไปในบ้านเห็นร่างของสาว ไม่เหลือแต่เขาและเด็ก
นะ
ไปจับผู้ต้องหา มีคนจบแล้ว
ไปอีกแล้วนะ ผมเกลียดมากเลยครับ สำหรับนี้ ผมขอ ให้ทุกคนที่เล่น Minecraft 0.14.0 นะ ตัวเต็มนะฝากด้วยนะ ให้ติดตามผม ถ้าไม่ชอบ คลิปใดๆก็ ยกไลค์ไปเลยนะ ไม่ต้องกดไลค์เลยเราไม่ต้อง Subscribe ให้ผมนะฮะ และผมก็จะเลิกทำไม่เลิกทำคลิป ให้ทุกคนดูไปเฉยๆนะ ไม่กดไลค์เหมือนคนอื่นอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ว่าหรอก เรื่องแค่นี้นะฮะ ใครๆก็เป็นอยู่นะ คืนแรกนะผมก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว
ฉันจำว่าฉัน
ไก่ผมจะไม่กินนะ ในเซิร์ฟเวอร์นี่ ผมก็เลยไม่มาทำอะไรได้ อีกคืนแรกไปก่อนคืนแรกเสร็จปุ๊บ นะทำอะไรดีนะ
ของพวกเขา คุณไม่ต้องหนีต่อไป ตั้งใจเจรจากัน
ก็จบคืนแรกแล้วนะ ก็ขอจบเลยนะฮะ แล้วกันนะ ถ้าตัวเต็มมาแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องมีแล้ว ตามที่ขุดตามที่ ขุดดิน ขุดลงไป จุดคืนออก โอ้ พักที่บ้าน คืนแรกนะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ